อยากเปิดร้านพิมพ์ภาพลงวัสดุ แต่ออกแบบไม่เก่ง ทำยังไงดี มีสินค้าแล้วแต่ไม่รู้จะขายที่ไหนดี เราขอแนะนำ Platform POD เว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่มาพร้อมเครื่องมือช่วยออกแบบวัสดุพิมพ์ภาพรูปแบบใหม่ ร้านค้าออนไลน์ที่เหมาะกับธุรกิจพิมพ์ภาพลงวัสดุ เปิดร้านรับผลิตสินค้าที่ลูกค้าสามารถเข้ามาออกแบบสินค้าเองได้อย่างอิสระ เพิ่มช่องทางการขายสินค้าพิมพ์ภาพแบบ Print on Demand หรือพิมพ์สินค้าตามสั่งนั่นเอง เจ้าของร้านเพียงรับออเดอร์จากคำสั่งซื้อของลูกค้าเท่านั้น มีระบบช่วยในการจัดการออเดอร์อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าออเดอร์จะเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่น POD Platform เป็นหน้าเว็บไซต์ออนไลน์ที่สามารถตกแต่งออกแบบรูปแบบร้านเองได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านสกรีนเสื้อยืด ร้านสกรีนเคสมือถือ หรือร้านขายสินค้าพิมพ์ภาพอื่นๆ ก็สามารถทำได้หลากหลาย เว็บไซต์สามารถสร้างสินค้าคอลเลกชันเพื่อจำหน่ายสินค้าแบบออนไลน์ เพิ่มความโดดเด่นของสินค้าได้ด้วย สินค้าคอลเลกชันที่สร้างเสร็จจะมีการแบ่งหมวดหมู่ เพิ่มความสะดวกสบายในการเลือกสินค้าอีกด้วย ลูกค้าสามารถเลือกสั่งซื้อสินค้าคอลเลกชันสำเร็จจากเว็บไซต์ได้เลย และจุดเด่นๆที่ขาดไม่ได้ เว็บรองรับการออกแบบวัสดุพิมพ์ภาพได้หลากหลาย ทั้งเสื้อยืด เคสมือถือ แก้ว จาน หมวก รูปสินค้าจำลองจากภาพจริงทำให้ตอนออกแบบ และสั่งผลิตออกมาใกล้เคียงสินค้าจริงมากๆ แค่นี้ยังไม่พอ เว็บยังมีเครื่องมือช่วยออกแบบเพิ่มเฉด ใส่รูปภาพ ตกแต่งด้วยคลิปอาร์ต เพิ่มตัวหนังสือก็ทำได้ เมื่อออกแบบเสร็จแล้ว เว็บมีเครื่องมือช่วยในการวาง Layout ก่อนสั่งปริ้นงานจริง เลือกไซส์หน้ากระดาษได้ทั้ง A4 และ A3 เลือกโหลดรูปภาพออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา หรือจะเลือกจากคอลเลกชันที่เราออกแบบไว้แล้วก็ได้ วางรูปที่ต้องการเสร็จแล้วกดปุ่ม Export นำไฟล์รูปออกมา และสั่งปริ้นได้เลย ง่ายมาก คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นเจ้าของ POD Platform เพียงมีเว็บไซต์ให้ลูกค้าออกแบบ และสั่งซื้อออนไลน์ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอน เลือกสินค้า ออกแบบ กดสั่งซื้อ ลูกค้ารอรับสินค้าได้เลย Platform POD รอให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ สนใจติดต่อ IDO4IDEA